เปิดแฟชั่นหลักล้าน GISELLE AESPA กับลุคที่ใส่เดินพรมแดง ในงาน W Korea Love Your W งานการกุศลเพื่อรณรงค์เรื่องมะเร็งเต้านม ครั้งที่ ยี่สิบ จัดขึ้นโดยนิตยสาร W Korea Presented by แบรนด์เนม ดอท คอม ต่างหู Buccellati Opera สิบแปด เค White and Yellow Gold Pendant Diamond Earrings ราคาประมาณ แปดแสนหกหมื่นสามพัน บาท สร้อยเส้นแรก Buccellati Ettore Yellow and White Gold Necklace with Diamonds ราคาประมาณสองล้านหนึ่งแสนบาท และสร้อย Buccellati Opera Tune Necklace ราคาประมาณ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท Dress Loewe Tank Dress in Cotton ราคา สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท กำไลข้อมือ Buccellati Opera Tune Yellow Gold Bracelet ราคาประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท แหวนวงแรก Buccellati Eternal Ring ราคาประมาณ สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท และแหวน Buccellati Eternal Band Ring ราคาประมาณ ห้าแสนห้าพัน บาท รองเท้า Loewe Embellish Toy Pumps ราคาประมาณ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท รวมแฟชั่นที่เอมาทั้งหมดในลุคนี้ของ GISELLE จะอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท